โซนสุขภาพใจในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการสุขภาพใจที่ดีให้กับตนเองและคนรอบตัวจะต้องทำอย่างไรค่ะ โดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณหมอศักดิ์นายแพทย์ศิริศักดิ์เชื้อชวริตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาจิตเวชหัวหน้ากลุ่มงานจิตเวชโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอศักดิ์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องโบแตนสวัสดีพี่ป๊อปครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมอครับเอ่อวันนี้นะครับคุณหมอต้องเรียนถามคุณหมอนะครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับคือหลายๆสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่อยู่ในในเมืองของเราเนี่ยครับมันมีคนเรื่องของคนใจร้อนนะครับบางทีแบบว่าเรื่องของการขับรถอย่างเงี้ยครับเราจะดูแลยังไงแบบว่าเราเราก็ร้อนเขาก็ร้อนแล้วเราจะดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจของเรายังไงครับให้มันเย็นสบายหรือแบบว่าไม่ให้มันมันเกิดเรื่องอะครับ
ค่ะ อืม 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 อืม
ครับ
อืม
อืม
ก็คิดว่าสภาวะทางสังคมในปัจจุบันเนี้ยมันมีความเร่งรีบ
ครับ ครับ
รถติด ทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมดเนาะ
เร่งรีบใช่ครับ
ไอ้ปัจจัยทางสุขภาวะทางสังคมเนี่ยพอมันอาจจะมีปัญหามันก็คงส่งผลต่อสุขภาพจิตด้วย
อืม ครับ
เนาะอันนี้เรื่องคนหัวร้อนเนี่ย
ครับ
คำว่าหัวร้อนก็แปลว่าอารมณ์เขาขึ้นในขณะ
อารมณ์
อืม
ขับรถถูกไหมฮะแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะให้เราตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าคนคนนี้เขาอาจจะมีเรื่องสุขภาพจิตที่เริ่มรวนแล้ว
อา ครับ
เนาะ
อืม
อืม
เพราะนั้นถ้าเราเจอคนที่สุขภาพจิตรวนเขาหัวร้อน
ครับ
แล้วเราก็หัวร้อนด้วย
ครับ
ค่ะ
แปลว่าเรากำลังจะเข้าไปอยู่ใน
อา
อือใน
ความไม่สมดุลของคนนั้น
ในความไม่สมดุลกับเขา
เอ่อครับ
อืม
ด้วยเราก็
อืมๆ
อืม
จะกลายเป็นคนที่สุขภาพจิตที่
อืม
รวนเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับแสดงว่าเขา
อืม
คือ
ส่งต่อมาให้เรา
ได้
อืม
อืม
คือเราเรารับเขาแล้วเราก็เล่นไปกับเขาด้วยเนี่ย
ครับ
เราก็จะกลายเป็นคนที่อาจจะรวนในเรื่องสุขภาพจิตด้วย
อืม
นี่แหละสิครับเราต้องถามว่าเราจะแก้ไขยังไงเนี่ยครับเดี๋ยวเราต้องมาแก้ที่เราด้วยใช่ไหมครับ
อืม อืม
ใช่ครับคือถ้า
อืม
อืม
เรารู้แล้วว่าอย่างน้อยเรารู้ว่าเอออันนี้มันมีภาวะหัวร้อนขึ้นแล้วเรารู้ก่อนว่าเออเขาอาจจะเหมือนเรา คุยเทปกันแล้วเนาะเออแปลว่าคนนี้เขาอาจจะมีสุขภาพจิตที่เริ่มมีปัญหาแล้ว
ครับ ครับ
เราเรารู้เท่านี้บางทีเราก็รู้สึกว่าเออนั้นเราอย่าไป
อืม อืม
อะไรกับเขาเลย
ครับอืม
เราเข้าไปหนึ่งเขาก็มีปัญหาเรา
อืม ๆ
ครับ
ก็จะกลายเป็นคนที่มีสุขภาพจิตมีปัญหาด้วย
ครับ
บางครั้งอันเนี้ยแค่นี้มันก็จบแล้วครับ
อืม
ครับ
เหมือนกับสมัยก่อนเราบอกว่า
อืม
ก็อย่าไปถือคนที่ดื่มสุราอะไรอย่าง
อ๋
อื
เงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
อ
ม ๆ
คนหัวร้อนเราก็ไม่ควรจะไปถือเขาเยอะ
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เราควรจะห่างออกมาใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
อย่างเช่นเขาบีบแตร
อืม
เราก็อ้าวบีบก็บีบไปครับเราก็ขับของเราไปใช่ไหมครับอืม
อืม อื ม ๆ ๆ อืม
คือจริงๆนอกจากคนที่มีสุขภาพจิตที่มีปัญหาอาจจะแค่หัวร้อนเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
บางครั้งเนี่ย คนไข้ที่ป่วยทางด้านจิตเวชเลยเนี่ยเขา
อืม
อืม
ก็มีนะครับ
ครับ
อืม
ที่แบบว่าเขาป่วยเขาแล้วเหมือนแบบถึงระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ค่ะ
ความยับยั้งชั่งใจเมื่อกี้เราเคยคุยเรื่องอารมณ์ที่มันสุดโต่งมาเนาะ
อืม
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 เขาก็จะยับยั้งชั่งใจได้น้อยลง
อ
อืม
เขาอาจจะกดแต่รอคอยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
า ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งข้อสังเกตว่าหนึ่งเขาอาจจะมีปัญหาสุขภาพจิต
อืม ครับ
อืม
สองในบางคนที่เราเจอเขาอาจจะป่วยทางด้านจิตเวชแล้ว
ครับ
ถ้าเรารู้ตรงเนี้ยเราก็เหมือนกับว่าอ่ะก็ให้อภัยกันไป
อืม
อื
ได้มันก็อาจจะจบ
อืม
ม
ง่ายขึ้น
นั่นหมายความว่าคุณหมอจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะดูแลสุขภาพจิตของเราให้ดีได้ มันคือการจัดการกับตัวของเราเองเท่านั้นเลยไหมคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องครับ
อืม
อืม
คือในเรื่องสุขภาพจิตเนี่ย หมอเคยเจอเคสหลายๆเคสมาปรึกษาหมอว่าอ่าเช่นทำไมคนสำคัญในชีวิตเขาเป็นอย่างเงี้ย
อืม อ๋
ค่ะ
ทำไมแฟนเขาเนี่ยไม่ปรับเปลี่ยนอย่างนี้
อ อ
อืม
ทำไมครอบครัวเขาไม่ปรับเปลี่ยนไม่เข้าใจเขา
า ครับ
นะครับซึ่ง
อืม
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดกับเขาคือเขาทุกข์
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าความทุกข์ของเขาจะหายโดยเขาคาดหวังว่าคนที่มีความสำคัญเขาจะปรับเปลี่ยนให้เขาหายทุกข์
อ
อ๋
ื
ซึ่งหมอ
ม
อ
ถามว่าทำได้ไหมมันก็ไม่ใช่ไม่ได้แต่มันยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อา
แต่ถ้าเรา ปรับเปลี่ยนที่ตัวเราเองว่าเราเข้าใจอ่ะว่าเราเข้าใจตัวเองว่าเออจริงๆคนที่เราคาดหวังเขาก็มีข้อ
อืม
อืม
จำกัดของเขา
อืมครับ
อืม
แล้วเราเข้าใจมากขึ้นเนี่ยจริงๆบางทีความทุกข์เนี่ยมันปรับเปลี่ยนที่ตัวเรามันง่ายกว่าครับ
อืม
อืมแต่ถ้าสมมติบางคนบอกว่าอะเราจัดการกับตัวเองได้แล้ว แต่ทีนี้เราก็อยากจะจัดการกับคนรอบข้างด้วย มีวิธีไหมคะคุณหมอ
ครับ
หมอกลับไปก่อนว่าเราจัดการกับตัวเองได้แล้วเนี่ยนอกจากการสังเกตและการยอมรับแล้วจริงๆวิธีทั่วๆไปเนี่ยมันก็เป็นการที่จะเตรียมเราในเรื่องสุขภาพจิตได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
วิธีทั่วๆไปคืออะไรในการดูแลสุขภาพจิตอย่างด้านร่างกายเนาะถ้าเรากินอาหารที่ถูกสุขลักษณะออกกำลัง
อืม
อืม
ทำชีวิตเราให้
อืม
active หน่อยทำ
อืม
อืม
กิจกรรมให้กระฉับกระเฉงเรามีต้นทุนทางด้านร่างกายที่ดีต้นทุนทางใจเราก็ดีขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ อืม อืม
ต้นทุนทางใจก็ อย่างที่บอกถ้าเรา รู้ตัวเองเราสังเกต สุขสุขภาพจิตของตัวเองได้เนาะ
ค่ะ
เรามีช่องทางอย่างทางใจอย่างน้องโบตันบอกว่าปฏิบัติธรรม
อืม อ
ค่ะ
อันนี้หมอว่าช่วยมากเลยนะครับ
า
อ๋อ จริงเหรอคะ
อืม
เอ่อคือในประสบการณ์ของหมอจริงๆหมอก็เคยไปปฏิบัติธรรม
ครับ
ค่ะ
การปฏิบัติธรรมเนี่ยหมอคิดว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือคนไข้จิตเวชหลายคนเนี่ยความทุกข์ของเขาเนี่ยมันอยู่กับหนึ่งเรื่องที่ผ่านมาแล้วใน
อ
อื
อดีต
ื
ม
คุณพ่อคุณแม่เคยทำอย่างนี้เคยพูดกับเขาอย่างนี้ถูกไหมฮะอันนี้มันผ่านมาแล้วนะ
ม อืม อื ม ๆ ๆ ๆ ค่ะ
ครับ
บางคนอยู่กับในข้างหน้า
เขายังจมอยู่อา
ใช่
เราคงกังวลอนาคตอืม
เรื่องข้างหน้าว่าไอ้ข้างหน้าจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า
อา
ไอ้ความทุกข์พวกนี้มันไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน
อ
อืม
นะครับแต่ว่าการปฏิบัติธรรมอย่างที่น้องโบตันไปปฏิบัติมาเนี่ย
ืม ค่ะ
หมอคิดว่า concept ที่สำคัญเลยคือให้เราอยู่กับตรงเนี้ยปัจจุบันเนี้ยถ้าเราอยู่ปัจจุบันนี้ได้เนี่ยเรื่องอดีตมันก็ไม่กวนเราเยอะ
อืม ค่ะ
อืม
เรื่องอนาคตก็ไม่กวนเราเยอะอันเนี้ยเป็นเป็นส่วนสำคัญที่หมอคิดว่าสำหรับคนทั่วๆไปเนี่ยสามารถช่วยดูแลเรื่องสุขภาพใจได้ดีมากครับ
อืม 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 อ๋อขึ้น
เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะ อย่างน้องโบตันไปปฏิบัติธรรม ส่วนพี่ป๊อปนี่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเลยครับ
ค่ะ
ส่วนมากก็จะแบบวาดรูป
<chuckles> ค่ะ
วนๆไปทำเป็นวงกลม หรือไม่ก็ปลูกต้นไม้อย่างนี้ได้ไหมครับคุณหมอครับ
อืม ค่ะ
ได้เลยครับ
อืม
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 จริงๆในคนไข้หลายคนที่เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเนี่ย
ค่ะ
หมอยกตัวอย่างเรื่องคนไข้ซึมเศร้าแล้วกันเนาะ
ครับ
อืม
บางทีเขาซึมเศร้าเยอะๆเนี่ยเราไปบอกเขาว่าให้หายซึมเศร้า
<chuckles>
อา
มันไม่ได้นะ
เออ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถามว่าเขาจะหายซึมเศร้าได้ยังไงคือคือเขาก็กลับไปเป็นคนเดิมก่อนเขาที่จะเขาจะป่วย
ครับอืม
อืม
พอเป็นซึมเศร้าอย่างสมมติหมอยกตัวอย่างนะ
ครับ
อืม
ถ้าพี่ป๊อปเป็นซึมเศร้าเนี่ย
ครับ
อืม
เกิดอะไรกับพี่ป๊อปนอกจากอารมณ์แล้วพี่ป๊อปบอกว่าต้นไม้ไม่อยากปลูก
อา อืม
อืมใช่อาใช่
มาอัดรายการไม่อยากมาละ
อ
อืม
ออกกำลังไม่อยาก
า
ไม่อยากทำ
ทำละ
ๆค่ะ
ครับ
ทำอาหารสมุนไพรไม่อยาก
อืม
ไม่อยากทำ
ทำละ
อืม
อืม
ซึ่งเรื่องอารมณ์เศร้าเป็นเรื่องหนึ่งนะหมอจะบอกพี่ป๊อปหยุดเศร้าก่อนพี่ป๊อปยังไม่
อา
ไม่ได
ได้
ไม่ได้
้อืม
แต่หมอบอกว่าเอางี้พี่ป๊อป
ครับ
เอาง่ายๆก่อนนะสิ่งที่พี่ป๊อปเคยทำได้อ่ะปลูก
อืม
อืม
ต้นไม้อ่ะพี่ป๊อปพี่ป๊อปลองไปทำดูก่อน
ครับ
อืม ๆ
ทำนิดๆหน่อยๆช่วงแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่ค่อยอยากทำ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่พี่ป๊อปพอค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ความรู้สึกที่เราเคยอยู่กับมันแล้วมีความสุข
อืม
อืม
มันจะกลับมา
อืม
อืม
ครับ
ไอ้
ครับ
ทำอาหารสมมติว่าแรกๆโอ้โหกระทะยังไม่อยากจับตะหลิวยัง
อ
อืมใช่
ไม่จับ
มันืก็
ม
แต่พอเราค่อยๆ
มีนะ
อืม
ทำไปเนี่ย
เออ
บางทีมันรื้อฟื้น
อืมๆ
ครับ
ความรู้สึกที่ดีให้เรา
อืม อ๋
ครับอืม
แล้วก็
อ
ไอ้สุขภาพจิตที่ดีมันจะกลับมาได้ด้วยครับ
อ๋อ อันนี้คือวิธีการรักษาของคุณหมอด้วยใช่ไหมคะสำหรับคนที่เขาจัดการตัวเองไม่ได้
อ่า อ่าเป็นคำแนะนำของหมอสำหรับคนไข้
ของหมออืม
อืม
ซึมเศร้าว่า
อืม
โอเคบางครั้งเนี่ยคุณยังจัดการกับความรู้สึกความเศร้าไม่ได้
ค่ะ
แต่คุณลองเริ่มในพฤติกรรมหรืองานอดิเรกที่คุณเคย
อืม อืม
อื
ทำก่อน
มันเป็นพื้นฐานของความรักที่เราอยากจะ
ม ๆ
ใช่แต่มันเป็นพื้นฐานความ
ทำตรงนั้นไงครับ
อืม
รักไงครับ
ใช่ เป็นพื้นฐานของความรักที่เราอยากจะทำกิจกรรมนั้น
อืมๆอืม
ๆ
อืม
แล้วมันผูกพันกับกิจกรรมนั้น
อื
ๆ พอทำแล้วเนี่ยมันทำ
ม
ทำให้เกิด เหมือนกับเราอยู่กับตัวเองนะครับ
อื
อย่างเช่นเราทำกับข้าว
ม ๆ
แล้วมันก็เป็นสมาธิอย่างหนึ่ง
อืม
ใช่ครับ
นะครับมันก็ไปเชื่อมโยงเหมือนกับการปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะครับ
อืม อืม อะทีนี้ถ้าสมมุติว่าคนที่จัดการตัวเองไม่ได้แล้วคุณหมอถึงขั้นที่ว่าฉันไม่สามารถที่จะดึงตัวเองกลับไปทำอะไรที่เคยทำ
อืม อืม
อย่างที่พี่ป๊อปบอกว่าพี่ป๊อปทำได้ แต่ว่าวันหนึ่งอะมันเททุกอย่างแล้ว มันจัดการตัวเองไม่ได้แล้ว
อืม
ทีนี้เราจะต้องไปรับการรักษาอย่างไรบ้างไหมคะคุณหมอ?
อ๋อคือก็ถ้าเกิดเราสามารถจัดการได้มันก็จบอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าจัดการไม่ได้เนี่ยมีผู้ช่วยไหมอ่าเอา
ค่ะแต่อืม อืม
อืม
ผู้ช่วยก่อนนะ
ครับ
ผู้ช่วยใกล้ๆตัวมีไหมอ่า
ค่ะ
แฟน
อืม
อืม
เพื่อนสนิท
อืม
ที่ทำงานที่เรามีหัวหน้าหรือมีใครที่เราไว้ใจได้
ครับ
อืม
อะลองคุยกับเขาก่อนทีนี้การมีคนที่คู่คิดเราเนี่ย
อืม
หมอว่าไม่เสียหายนะครับ
ค่ะ
บางครั้งการที่เราคิดด้วยตัวเองเนี่ยบางทีมันเหมือนกับเราก็จะมีคลังความคิดของเราจำกัดเนาะ
อืม อืม
อืม
ยิ่งถ้าเราป่วยด้วยเนี่ยทางใจเนี่ยมัน
อืม
อืม
เหมือนไม่มีสมาธิหรอกไอ้คลังตรงนี้
อ
อืม
มันยิ่ง
า
อืม อืม
ลดลงมาอีก
ครับ
อืม
อันเนี้ยอย่างได้คุยกับพี่ป๊อปพี่ป๊อปอาจจะมีประสบการณ์
ครับ
อืม
มี
อืม
คลังความคิดมีทางออกอย่าง
ครับ
อืม
อื่นเนี่ยพี่ป๊อปอาจจะให้ทางออกใหม่ๆกับเราก็ได้
อ
อื
ื
ม
นะครับ
มอืม
ก็แบบชี้แนวแบบหมายถึงว่าไม่ใช่แนวนี้ไม่
ค่ะ
ไม่โอเค อาจจะ บเพิ่มแนวทางต่างๆ
อืม
ครับ
อืม
แนวความคิดต่าง ๆได้
อืม แต่ถ้าสมมติว่าคนรอบข้างไม่สามารถช่วยเราได้ หรือบางคนบอกว่าฉันอยู่คนเดียว
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยอยากจะจัดการกับตัวเองให้ได้ ให้สุขภาพจิตกลับมาสมดุล
ครับ
ทีนี้คุณหมอจะต้องช่วยรักษาแล้ว ถ้าอย่างนี้คนไข้อาจจะต้องไปหา
ไปปรึกษาคุณ
อ่าใช่ครับเมื่อ
คุณหมอ
หมอ
จะต้องรักษายังไงอะคะ
เมื่อจัดการด้วยตัวเองไม่ได้แล้วจัดคนรอบข้างช่วยแล้วก็
ค่ะ อืม
ยังอยู่กับที่อยู่หรือถอย
ค่ะ
ครับ
หลังเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็คงมีประโยชน์มากขึ้น
ค่ะ
อืม
นะครับ
อ่า มีวิธีการรักษายังไงบ้างคะหมอ
วิธีการรักษาเดี๋ยวเราอาจจะลงรายละเอียดในเทปต่อๆไปนะครับแต่
อืม
ครับ
ว่าเบื้องต้นก็ในปัจจุบันทางจิตเวชเนี่ยการรักษาค่อนข้างกว้างขึ้นเนาะ
ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
มีทั้งเรื่องการใช้ยา
อืม
การให้คำแนะนำ
ครับ
อืม
การทำจิตบำบัด
ค่ะ
หรือว่า
อืม
มีอุปกรณ์บางอย่างที่มาช่วยกระตุ้นที่สมองและทำให้อาการทางจิตดีขึ้นครับ
อืม อืม
ครับ
จริงๆการที่เราจะป้องกันปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยสรุปแล้วก็คงหลายๆปัจจัยมาประกอบกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
การดูแลทางด้านร่างกายจำเป็นมาก
อืม
เนาะถ้าเรามีต้นทุนทางร่างกายที่ดีสุขภาพจิตเราก็มีพื้นฐานที่ดีแล้ว
อืม
ครับ
ก็คงต้องดูแลด้วยนะครับการดูแลสุขภาพจิตก็โดยสรุปก็
อืม ค่ะ
อืม
ให้สังเกตตัวเองเนาะ
ครับ
อืม
มีที่ปรึกษาที่เป็นคนรอบข้างนะครับแล้วก็สุดท้ายคนที่มีปัญหาสุขภาพจิตหลายๆคนเนี่ยเมื่อถึงจุดที่วิกฤตเนี่ยเราจะ
อืม
อืม
คิดว่าปัญหาเนี่ยมันไม่มีทางออกแล้ว
อืม
อืม
อยากให้คนหลายๆคนที่มีโอกาสได้ดูเทปนี้นะครับให้
ครับ
อืม
คิดว่า
อืม
จริงๆที่เราบอกว่าไม่มีทางออกตอนนั้นน่ะ
อืม
มันเป็นณขณะนั้นในช่วงที่เรายังรวนอยู่
ครับ อืม
หลายครั้งพอเราถอยออกมาเรามีเวลามากขึ้นเนี่ย
อืม อื ม
อืม
จริงๆเราจะเห็นทางออกได้ครับ
ครับ
อื
สรุปก็คือแบบเหมือน
ม
เหมือนกับว่าเราเนี่ย ทุกปัญหามันมีทางออก
ครับ
แล้วตั้ง
อืม
เขาเรียกอะไรนะ อยู่ในใจเราเลยว่า
อืม
เราจะต้องมีทางออก เพียงแต่เราถอยมาสักก้าวหนึ่งก่อนนะครับแล้วเราค่อยเดินต่อ
อืมอืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
ประมาณนั้นอืม
อืมอืม โอเคค่ะ
ครับสุดท้ายก็อยากจะบอกว่า การมาพบผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวชเนี่ยเป็นเรื่องอ่าทั่วไปนะครับไม่ต้องกังวลมากนะครับว่า
อืม อืม
อืม
คนจะมองเราเป็นยังไงแต่ว่าการที่เรามาพบผู้เชี่ยวชาญทางจิตเวชเนี่ย
อืม
จะทำให้เราเนี่ยอย่างน้อยหาทางออกได้มี
อืม
อืม
สุขภาพจิตที่ดีขึ้นหรือไม่แย่ลงแล้วก็เราอาจจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนที่เราเคยใช้อย่างมีความสุขได้ก่อนที่จะ
ครับ อืม
อืม
มีอาการทางจิตหรือว่ามีปัญหาสุขภาพจิตได้ครับ
อื
อืม
ม อันนี้แหละค่ะ ก็ให้คุณหมอฝากสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรื่องของสุขภาพจิตทิ้งท้ายสั้นๆค่ะ
ภาพจิต
ครับก็การจัดการกับสุขภาพจิตเนี่ยถ้าทิ้งท้ายง่ายๆก็
อา
ดูแลกายให้ดีนะ
ครับ
ค่ะอืม
ครับแล้วก็ ทางใจเนี่ย หมั่นสังเกตใจของเราเอง
ครับ
อืม
หมั่นสอบถามคนรอบข้าง
อา
อื
ว่า
ม
สภาพใจเราเป็นยังไงนะครับแล้วก็เมื่อเรามีปัญหาหลายๆครั้งเนี่ย
ครับ
เราจะมักมองว่ามันไม่มีทางออก
อืม
นะครับ
อืม
แต่ว่าจากประสบการณ์ของหมอที่รักษาคนไข้มาเนี่ย
อืม
จริงๆหลายๆครั้งเนี่ยเมื่อเขาถอยออกไปนิดเดียว
อืม
แล้วก็บางครั้งปัญหาอาจจะไม่ต้องรีบแก้หรือหาทางออกตอนนั้น
อืม
ครับ
พอพักเว้นสักช่วงสั้นๆมันเหมือนกับเราได้ชาร์จแบตสักช่วงหนึ่งเนี่ยบางที
อืม
อืม
ทางออกมันก็จะเกิดขึ้นมาได้ครับ
จะผ่อนคลายขึ้นมานะครับโอ้โฮ
อืม ค่ะค่ะ อา คุณผู้ชมคะ เนี่ยแหละค่ะ คือวิธีการจัดการสุขภาพจิตที่ดีนะคะ นั่นก็คือการอยู่กับตัวเอง แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไม่สามารถจัดการตัวเองได้นะคะ ก็สามารถไปพบผู้เชี่ยวชาญทางจิตเวชได้ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอศักดิ์มากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ
ค่ะ
วิธีการจัดการดูแลสุขภาพจิตเบื้องต้นสำหรับตนเอง คือการจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง พยายามอย่ายึดติดกับความทุกข์ในอดีต และความทุกข์ของอนาคต ควรอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด และอย่าใช้อารมณ์แง่ลบของผู้อื่นมาส่งผลต่อตัวคุณ หันมาดูแลร่างกายตนเองให้ดี เพราะเมื่อมีต้นทุนทางร่างกายที่ดี ก็จะส่งผลต่อต้นทุนทางจิตใจที่ดีไปด้วย นอกจากนี้รายการ H-Zone ยังขอเสนอ สี่ แนวทาง จัดการการดูแลสุขภาพใจ ที่ส่งผลต่อสุขภาพกายเบื้องต้น โดยเป็นคำแนะนำที่ดีๆ จากกรมสุขภาพจิต โดยมีแนวทางดังนี้ หนึ่ง เริ่มรักษาสุขภาพใจด้วยการรักษาสุขภาพกาย การดูแลสุขภาพจิต อาจเริ่มต้นจากการทำร่างกายให้แข็งแรง ไม่ว่าจะโดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำให้มากพอในแต่ละวัน ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การไม่มีโรคประจำตัว หรืออาการป่วยที่รบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการมีสุขภาพจิตที่ดี สอง ลดหรืองดการเสพสื่อ ที่อาจสร้างความกังวลและบั่นทอนจิตใจ การรับรู้ข่าวสารและอัปเดตเรื่องราวในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องที่ดี แต่หากเราใช้เวลากับสื่อต่างๆมากเกินไป และรับข่าวเนื้อหาเชิงลบ หรือเนื้อหาที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจ ก็อาจส่งผลให้เรารู้สึกเครียดมากขึ้น ดังนั้น หากรู้ตัวว่าตัวเองเริ่มมีอาการเครียด ให้ลดเวลาการใช้สื่อโซเชียลมีเดียหรือรับสื่อต่างๆ อาจช่วยให้สุขภาพจิตดีขึ้นไม่มากก็น้อย สาม เปิดใจพูดคุยถึงปัญหาและเรื่องราวต่างๆ กับคนในครอบครัว เพื่อนสนิท หรือคนรัก หากเรามีปัญหาหรือความเครียดสะสมในใจ การได้ระบายออกมา อาจสามารถช่วยคลายเครียด ความกังวล หรือความเครียดลดน้อยลงได้บ้าง และเราอาจได้รับข้อคิดหรือคำแนะนำดีๆ จากคนรอบตัวอีกด้วย สี่ ลดหรือไม่พึ่งการใช้สารเสพติดเพื่อจัดการความเครียด บางคนมีความเชื่อว่าบุหรี่ สุรา และสารเสพติดชนิดอื่นๆ อาจช่วยลดความเครียดได้ ซึ่งที่จริงแล้วเป็นความเชื่อที่ผิด ความเครียดดังกล่าว อาจจะหายไปแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้น แต่สิ่งที่อยู่กับเราต่อ คือผลเสียต่อสุขภาพระยะยาว ดังนั้นเราไม่ควรพึ่งพาสิ่งต่างๆเหล่านี้ และหันมาดูแลร่างกายและจิตใจตัวเอง ด้วยวิธีอื่นที่ไม่กระทบต่อสุขภาพในระยะยาว แต่หากสถานการณ์เริ่มแย่ลง และคุณไม่สามารถจัดการกับความเครียด หรือความกังวลที่อยู่ในใจได้ด้วยตัวเอง รวมถึงอยู่ในสถานการณ์ที่คนในครอบครัว หรือคนรอบตัวไม่สามารถช่วยเหลือ หรือให้คำปรึกษาได้ แนะนำให้เข้าปรึกษานักจิตวิทยา หรือเข้าพบจิตแพทย์ เพื่อรับการดูแลสุขภาพจิตใจอย่างถูกต้องและเหมาะสมครับ ย้ำนะครับว่าการเข้าพบนักจิตวิทยา จิตแพทย์ ไม่จำเป็นว่าคุณคือผู้ป่วย แต่จะเป็นตัวช่วยให้คุณไม่ป่วยในอนาคตครับ
ร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H Zone H Zone โซนสุขภาพดี